สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลินสวัสดีซี่ทุกท่านนะครับเด้อ ครับผมวันนี้ เป็นวันหวยออกครับพี่น้องมาเล่นอยู่ที่ อ่าบังหอพักทีมงานเฮานะครับเนาะพาน้องอามมาแล่นเล่นครับพี่น้อง มาชมบรรยากาศว่าเพิ่นเทไปฮอดไซแล้วนะครับเนาะแล้วก็เป็นโฮมสเตย์ฮอดไซแล้วครับผมไปชมบรรยากาศกันครับ พาน้องอาร์มาเดินเล่นครับผม นี่เสียงดนตรีไม่ได้พี่น้องเต้นอย่างเดียว ลูกเต้นลูกเต้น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  นะ อ่ะเต้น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 โชว์แล้วตึงตึงโต๊ะตึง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  <laughs> โอ้หลายไปเสืออ่ะทีมลูกทีมเปิ้ลลูกทีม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 เปิ้ลเปิ้ลอ่ะเต้นเต้นเต้นตึง โต๊ะตึงตึง เออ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 เต้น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  สิตกเลยหลดตกเลยหลดมามาสิตกตกตก ครับเป็นบรรยากาศตอนแรงๆพี่น้อง บรรยากาศหลังหวยออกนะครับ อ้อม อ่ะเต้นลูกเต้นลูกเต้นดู ยินเสียงเพลงมาได้ <laughs> อากาศดีครับพี่น้องเมื่อคืนฝนตกแห้งเมื่อคืนอากาศดีมาก อันนี้ก็โฮมสเตย์นะครับกำลังจะเฮ็ด เสาลงมาในน้ำพี่น้องมันนี่ เฮ็ดเสาเดลงมาในน้ำมันกำลังขุดหลุมพี่น้องละ ขุดหลุมแล้วเห็นไหม ทางด้านอาจารย์ดนตรีกำลัง check sound อาจารย์บิวกำลังซ่อมเช็คกลองครับพี่น้อง อาจารย์บิวกำลังเช็คกลองจากสีชมพูอาจารย์ต๊อดพี่น้อง อาจารย์ต๊อดกำลังแกะเพลงอยู่ครับพี่น้องอาจารย์ต๊อด โฮมสเตย์ก็เสร็จไปสามหลังแล้ว ซ่าป่ะพี่น้องซ่าเร็วๆพี่น้อง มันก็มันก็เฮ็ดยากขึ้นพี่น้องก่อนก่อนเลยคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ มันขุดหลุมคอยเฮ็ด มองนั่งเด่นอยู่ในน้ำพี่น้องมันนี่ โตได้ลูกโตได้ไหม แล้วไปขุดบึ้นๆหลาใส่บึ้นๆละ มันยางเด่นแม่เพิ่นออกอะไร แม่น้องอ้อมมันอามออกอะไรครับพี่น้องพอดีงานมาแต่เช้าครับผมเฮ็ดงานครับพี่น้องงานเย็บผ้า เลย เวลาหอเวลากับผ้ามายางเล่นครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆนะครับทงไห้ทงหน้าฝนตกมาใส่พี่น้องตกแห้งครับบ่ขึ้นเหรอ มันจะได้น้ำที่ถมมันเสาะมันดินเสาะพี่น้องเมืองวางแห้งซ้ำใดพี่น้องมันจะละ มันดินเสาะลงเลยเห็นป่ะนั่น ฝนแรงมาก แห้งอยู่ประมาณ สิบ สิบสิบนาทีได้ครับพี่น้องสิบนาที แบบแห้งเลย ดินบองผู้ใหญ่บ้านถมไม้กะ ยุบลงอีกได้พี่น้องเพราะว่ามันมันมันยุบลงอีกนะครับผมเพิ่นที่ได้ถมอีกอยู่ครับพี่น้องมองสิเฮ็ด โดม นะครับเนาะมองสิเฮ็ดตำแหน่งงานใหม่ครับพี่น้อง นั่นนี่กะ ไปได้หลายเตือนแล้วพี่น้อง หอพักก็เร็วอยู่พี่น้องหอพักแป๊บเดียวสองฟังใกล้แล้วล่ะ หอพักเราใกล้จะเสร็จแล้ว ครับผม พามาชมบรรยากาศพี่น้อง หอพักจะเสร็จแล้ว อากาศดีๆครับผมอากาศเย็นดีสบาย มันลองอาบพี่น้องแล่นเล่นละ อยู่หน้าบ้านซะด้วยใกล้ถนนเรื่อยบ่ได้ให้แล่น ก็ออกมาเลยพี่ล่ะพี่น้องทุกทุกวันก็มาเล่นที่นี่แหละบางทีก็จะไปเล่นตรงที่พี่บ้านฟินแลนด์ถมดินไม่ไปแล่นหรือยังไงครับพี่น้อง อ่าน่ะฮันน่ะทุกครับก่อนเลยทุกครับก่อน ครับก่อนเลยครับเออหลานไปลูกไปไปหาเอาดู อะไรหาหน่อยเล่นเลยไป ไม่ได้แล้วคุณนะ ถึงใจพระยุดอกคนเรียน อากาศดีครับ ได้พี่น้องถือเลขถือเบอร์วะ <laughs> ถูกเลขถูกเบอร์ไหมเนาะสักหน่อยถือเจ้าพี่น้องถือกิน <laughs> สักหน่อยถือกินพี่น้องถือกินบ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อ อากาศดีมาก ชมบรรยากาศตอนแรกๆกันครับพี่น้อง พาน้องอามาเดินเล่นนะครับ หอพักทีมงานแสงทองฟินแลนด์เนี่ยครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้อง ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กบอสเพล ทำเพื่อองค์กรแสงทองฟินแลนด์ครับผม สุดอีหลีพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับบอสบิ๊กครับผมสุดอีหลีครับพี่น้อง ทำได้ทุกอย่างเพื่อทีมงานครับพี่น้องเนี่ยครับพี่น้องคือว่าคนดี ครับผมคนดีเฮ็ดเพื่อองค์กรครับพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กบอสเพล คือว่าสำนักงานเราสำนักงานนี้จะย้ายไปอยู่ที่นู่นนะครับที่ถมดินใหม่หมดเลยนะครับ ทำงานที่นู่นเลยต่อไปแล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นที่พักคือว่าเฮ็ดงานแล้วมานอนอยู่หมู่นี้หมู่เดียวครับพี่น้อง นะครับเนาะก็ที่ย้ายไปหม่องถมดินใหม่เบิดครับพี่น้อง เปิดฟินแลนด์วางแผนไว้สั่นนะครับเนาะ ได้พี่น้องสุดยอดบ่บอดบิ๊กบอดแพ้ว ทำเพื่อองค์กรของเราน้องหิวหิวหิว อ่าน้องหิวอ่า นี่สิต้มพี่น้องแล้ว เกิดเมื่อไหร่บัดให้ไปล้างนี่จำได้จะไปล้างลูก เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ต้องคอยติดตามด้วยเพียงเนอความเจริญก้าวหน้าขององค์กรแสงทองฟินแลนด์เดี๋ยวสร้างหน่อยอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะจังไรเพิ่นก็สิลงมือเฮ็ดโดมเฮ็ดสตูดิโอเฮ็ดห้องเพลงอัดเพลงนะพี่น้องบัดนี้ จะเลื่อนก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆพี่น้องนะครับเนาะคือว่าพวกเอาง่ายๆพี่น้องคนดีนะพี่น้องคนดีทำอะไรก็เจริญนะพี่น้องเนาะ ก็ ตั้งสี่พี่น้องคือสีหูดพี่น้องแม่นบ่ สั้นๆ ได้ใจความ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเขาจะว่า ทำดีได้ดี ไม่จะว่าร้ายเลยพี่น้อง นี่ครับผม ก็เบิ้งไว้พี่น้องนี่แหละพี่น้องคนดีบอสบิ๊กบอสแพรวทำดี เพื่อองค์กรของเรา เมื่อหันกาเมา สร้างกับเขาให้ทีมงานให้พี่น้องหันเพื่อนฟินแลนด์ส่งเพิ่นตอนเพิ่นไล่สดอ่ะตอนนั้นก็ไปทอดทอดลูกชิ้นนั่น เพิ่นสั่งกับเขาวสั่ง นู่นนี่นั่นให้ทีมงานกิน เพิ่นไทยอันกองไทยไทยทำมิว มิวสิกเพลงใหม่เพิ่นเด้อพี่น้องพยาบาลฟินแลนด์แล้วก็สั่งกับเขาวนู่นนี่นั่นไปให้ทีมงานกิน โอ้สุดยอดดีๆครับพี่น้อง เพิ่นฟินแลนด์เนี่ยพี่น้องเพิ่นเป็น อันผู้ใดได้อยู่ใกล้เพิ่นน่ะสิฮู้ได้อพี่น้องว่าเพิ่นนี่เป็นนิสัยใดๆครับผม คือช่างน้อยได้อยู่ใกล้ชิดแล้วก็ได้พบปะกันคือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่น เป็นอัธยาศัยดีพี่น้องบ่ถือตัวไม่ถือตัวคือว่าเป็นกันเองพี่น้องผู้ใหญ่ฟินแลนด์เป็นกันเองแล้วก็นิสัยดีนะครับเนาะ ถึงไหนถึงกันนิสัยเพิ่นน่ะ เป็นจังซี่ให้เพื่อนฟินแลนด์ต้องคนอยู่ใกล้จังสิรู้พี่น้องคนอยู่ใกล้ๆถึงจะรู้ ครับผม บอดบีบอดแพลวสุดยอดอยู่แน่นอน นะเสา เสาหนาเสาเสาหนาครับ อัปเดต หอพัก เขาเฮ็ดเร็วอีหลีนะพี่น้องเนาะหอพักเนาะแป๊บเดียวฝั่งนี้ใกล้แล้วล่ะ อันนี้เสร็จไปได้ฝั่งหนึ่ง อันนี้รอรอแต่ใส่หน้าต่างนะครับเดี๋ยวใส่หน้าต่างเป็นกระจก แล้วก็เขาเพื่อกระสีจับเชื่อมนะครับจับเชื่อมตรงนี้แล้วก็เอา ให้ช่างมาวัดประตูใส่ก็เสร็จแล้วอันนี้ก็จะใส่เหมือนกันใส่ประตู ประตูเป็นประตูกระจกเหมือนกันครับผมจับเชื่อมแล้วก็มาวัดใส่เหมือนกันทางนู้นเหมือนกัน ก็หันหน้าหากันนะครับผมเนี่ยหันหน้าหากัน ครับผม ด้านนู้นที่ต้องอ้อมก็ต้องอามแรงกันที่เป็นที่นั่ง วางแผนปาดเลยมองนั่ง ชมวิวตอนเย็นๆพี่น้องนั่งจิบดำชากาแฟตอนเช้าๆครับพี่น้อง ด้านหลังต่อไปเขาก็สิย้ายไปพุ่นเบิดบัดทำงานเฮา ย้ายไปหม่องพยาบาลฟินแลนด์ถมดินใหม่เฮ็ดโดมสตูดิโออยู่พุ่นเบิด กลับมาคือว่ามานอนอยู่พี่อย่างเดียวนะครับเวลาทำงานก็ทำงานที่นู่นเลยนะครับเนาะ ได้พี่น้องดีบ่ความคิดเพิ่น อายุอายุอันเพื่อนฟินแลนด์อายุยังน้อยแต่ความคิดของเพิ่นก้าวหน้าก้าวไกลได้พี่น้องเพิ่นคิดเพื่อองค์กรของเราว่าจะทำไงนู่นนี่นั่นเห็นบ่ เนี่ยครับผมเพิ่นคิดเพื่อ เพิ่นวางแผนอันไปทางหน้าพี่น้องวางแผนไปไกลเพื่อองค์กรเฮา สุดยอดแล้วพี่น้องเนาะเพื่อนฟินแลนด์ สุดยอดอีหลี นังเหียนังเหียขนาดขนาดขนาดนังเหียอัต ไปแล้ววิ่งกันนอนแล้ววิ่งกันนอนแล้วหุ่นแล้วหุ่นเลย วิ่งกันนอนแล้วเออเหี่ยวเนี่ยเอาเอาเออหนึ่งเหี่ยวเนี่ย เปียกวัดหิว นี่เร็ว หิว พ่อไปไหนคุณพ่อไปไหน พ่อไปใส่พ่อไปใส่พ่อล่ะ นี่กับพยาบาลฟินแลนด์กับไทยวิวสิกบัดเบิงพี่น้องไปเบิงคนไทยวิวสิกพยาบาลฟินแลนด์ มันบอกผมไปเบิงอยู่ ตอนผมค้างงานด่วนอยู่ผมไม่ได้ไปครับพี่น้อง เห็นพยาบาลผมชอบว่าไปเบิงวิวสิกเด้อกำลังไทยถ้ำคนบอกผมอยู่ อาจารย์อัธยาศัยดีครับผมพยาบาลฟินแลนด์เป็นคนดี ไม่ได้อวยได้ครับผมไม่ได้อวยเลยแต่ว่าพูดความจริงครับผม เพื่อนฟินแลนด์เป็นเป็นคนดีนิสัยดีน้ำใจไมตรีสุดยอด คนที่อยู่ใกล้จะรู้ว่านิสัยของคนที่เป็นแบบใดครับพี่น้อง เพิ่นบ่ถือโต นี่ครับพี่น้องประมาณนี้ครับผมพาชมบรรยากาศตอนแรกๆนะครับเนาะโอเคครับผม ประมาณนี้ ครับพี่น้องตอนนี้กลับมาฮอดส่วนสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่ากันครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบนะครับโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินมาโดยตลอดพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ทำนี้พบกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเลยพี่น้องคุณคุณน้องคุณน้องอาคุณนะ ตกขีดตมพี่น้องกันนะ <laughs> โอเคครับพี่น้อง